รายวันเลยเหมือนกันนะคะคุณผู้ชมคะดิฉันพาคุณผู้ชมมาที่นครศรีธรรมราชเพราะว่ามีเหตุการณ์หม้อแปลงไฟฟ้าระเบิดค่ะตรงจุดที่ชาวบ้านเขาชอบไปกันซะด้วยนะคะก็คือหน้าร้านสะดวกซื้อชาวบ้านก็แตกตื่นนะคะเพราะว่ากลัวว่าจะลุกลามไหม้บ้านเรือนค่ะ เป็นย่านชุมชนนะคะคุณผู้ชมคะที่นครศรีธรรมราชวันนี้ตอนช่วงสายๆค่ะนะคะอยู่หน้าร้านสะดวกซื้อตรงตลาดบางโหนดที่ตำบลขนอมอำเภอขนอมนครศรีธรรมราชไฟเนี่ยมันลุกไหม้หม้อแปลงไฟฟ้าหนักเลยนะคะเห็นแบบนี้เนี่ยนะคะ เปลวควันไฟเนี่ยเขาบอกลอยสูงไปกว่า10 เมตรเลยนะคุณกาย
ครับ
ก็ต้องใช้กำลังเจ้าหน้าที่ดับเพลิงเนี่ยควบคุมเพลิงกว่าครึ่งชั่วโมงอะค่ะถึงจะควบคุมเพลิงเอาไว้ได้ซึ่งปรากฏว่าพอควบคุมเพลิงได้เนี่ยหม้อแปลงก็เสียหายหมดเลย
ครับ
แล้วก็ข้างล่างเนี่ยเราจะเห็นว่ามีมอเตอร์ไซค์นะคะของคนแถวนั้นเนี่ยจอดเอาไว้อยู่ด้วยก็เป็นลูกค้าที่มาจอดซื้อของนี่แหละค่ะเสียหายไปนะคะหลายคันเลยนะคะยังไม่รู้สาเหตุค่ะคุณผู้ชมนี่พอดับไฟได้สภาพเป็นอย่างนี้ค่ะ นะคะกำลังตรวจสอบอยู่นะคะว่าเกิดอะไรขึ้นซึ่งเบื้องต้นเนี่ยเขาคาดว่าน่าจะมาจากอุปกรณ์ภายในหม้อแปลงเนี่ยมันอาจจะชำรุดขัดข้องแล้วก็เกิดระเบิดขึ้นแต่อันนี้เดี๋ยวต้องไปตรวจสอบให้แน่ชัดอีกครั้งหนึ่งนะคะแต่ที่แน่ๆชาวบ้านแถวนั้นเนี่ยคุณผู้ชมถ้าดูสังเกตเนี่ยคือมันเหมือนกับเป็นห้องที่ปลูกติดกันน่ะ
ครับ ครับ
นะคะเป็นย่านชุมชนคนก็พลุกพล่านนะคะเนี่ยค่ะเขาก็เกิดความตื่นตระหนกกันนะคะแล้วก็มอเตอร์ไซค์เสียหาย1คันมีคนบาดเจ็บเล็กน้อย1คนตอนนี้ทางเจ้าหน้าที่ของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเนี่ย
ครับ
ก็กำลังไปแก้ไขซ่อมแซมแล้วก็เปลี่ยนหม้อแปลงไฟฟ้าให้ค่ะ
ครับคุณผู้ชม